สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนไปดูนี่เลยเจ้า Benz E-Class นะเพื่อนคันนี้ก็แปลงหน้ามาเป็นตัว E63 ด้วยนะเพื่อนนี่เลย นี่สำหรับใครที่ขับ Benz E-Class อยู่ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้เลยนะเพื่อนเป็นไง หล่อมากคันนี้ก็เป็นโทนขาวตัดดำเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูเบรกนิดนึงนะนี่ คันนี้ก็มีใส่เบรกคาร์บอนเซรามิกของ AMG มาด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามกันนะว่าคันนี้ Benz E-Class คันนี้เจ้าของเขาทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อนนี่ให้ดูด้านท้ายนี่มีเปลี่ยนไฟหลังด้วยนะผมยังไม่เคยเห็นรถเบนซ์ที่เปลี่ยนไฟหลังเลยนะเพื่อนแล้วก็มี diffuser ที่เป็นทรง Brabus นะครับทุกคนเป็นไงโหดไหม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดค่อยมาติดตามนะว่าเจ้าของรถแกทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อนอ่ะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชม Benz E-Class คันนี้กันเลยครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมเจ้า Benz E-Class กันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่วิทย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
วันนี้มาชม Benz E-Class พี่วิทย์หน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่วิทย์แนะนำหน่อยคันนี้เป็น E-Class ตัวไหนนะพี่วิทย์
เป็น Benz W213 นะครับ เป็นตัว E220d นะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ
ครับผมคันนี้มีจูนด้วยเนาะพี่วิทย์เนาะ
ก็มีจูนเป็น stage 1นะครับ จูนปลดความเร็วแค่นั้นเองครับ
ครับผมแรงม้าประมาณเท่าไหร่นะพี่
200 จริงๆ มันทำได้ top speed 220 ม้านะครับตัวนี้
ครับพี่
แต่ top speed ของรถเนี่ยสามารถปลดความเร็วได้ถึง 260 เลยนะครับ
ครับผมครับผมได้เลยได้เลยเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนะเพื่อนว่าคันนี้ตัว E-Class พี่วิทย์แกแต่งอะไรบ้างอย่างด้านหน้าคันนี้พี่วิทย์ทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
ด้านหน้าคันนี้นะผมแต่งเป็นตัวชุดกันชนหน้าเป็น E63 นะครับ
ครับผม
E63 คันนี้ปกติแล้วสามารถเปลี่ยนกันชนได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเครื่องดีเซลทั่วไปสามารถที่จะเปลี่ยนกันชน แค่เฉพาะกันชนเป็นตัว 63 ได้นะครับก็จะมีตัวที่เคยได้ถ่ายไปตัวคลิปก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดอัพเลยนะฮะให้เป็นตัวงาน1ต่อ1ของสำหรับ E63 แท้นะครับ เป็นตัวกันชนแก้มนะครับ
ครับพี่
แล้วก็ฝากระโปรงนะครับทั้ง
ครับผม
3 แบบนี้เลยมันก็จะได้ดูเป็นงาน1ต่อ 1แต่เพิ่มความดุดันนะฮะดูโหดขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผม ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะได้เป็นหน้า63คือเราก็ต้องเปลี่ยนยกชุดเลยถูกไหมพี่
แบบนี้เลยครับเป็น1ต่อ1แบบนี้เลย
อ๋อก็คือเราต้องเปลี่ยนทั้งไฟหน้ากันชนหน้ากระจังแก้มแล้วก็ฝากระโปรงหมดเลยนะเพื่อน
ไฟหน้าเนี่ยเราใช้เดิมได้นะครับ
อ๋อก็คือไฟหน้าใช้ของเดิมได้แต่ว่าอันนี้พี่วิทย์ก็เปลี่ยนไฟหน้ามาด้วยถูกไหมพี่
ใช่ไฟหน้าใช้เดิม ตัวไฟหน้าใช่ไหมครับ อันนี้เรา
ใช่
wrap เป็นสีเป็นโทนสีออกเป็นกึ่งชาชา
อ๋อคือเป็นยังเป็นไฟหน้าเดิมอยู่ถูกไหมพี่
ดำๆนิดนึง ใช่ไฟหน้าเดิมครับ เป็นตัวไฟหน้าเดิม
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูด้านกันชนหน้าใกล้ๆนั้นเพื่อนนี่ก็คือถ้าเกิดเป็นตัว E63 อ่ะเขาจะเป็นโป่งใหญ่ๆถูกไหมพี่วิทย์
ถูกต้องครับก็จะมีโปร่ง
โป่งมันจะดูแบบยื่นออกมาจากตัวซุ้มล้อนั่นเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเนาะอันนี้ก็เป็นกันชนหน้าตัว E63 นะแล้วก็เป็นกระจังหน้า
ครับ
AMG นั่นเพื่อนเป็นทรง
ใช่ จะเป็นตัว E63 มาเลยแบบนี้นะครับ
E63 นะ ครับผมแล้วก็เป็นฝากระโปรงมันแตกต่างยังไงอะพี่ฝากระโปรง E63
คือของเดิมเขาจะเรียบๆนะครับ E63 เขาจะมีโหนกสูงขึ้นมาเยอะมาก
ครับพี่ อ๋อมันจะเป็นสันๆนั้นเพื่อนมันจะเป็นสันๆเนาะครับผมแล้วก็จะเป็นแก้ม63ถูกไหมพี่
จะมีตัวแก้มแบบนี้
ตัวแก้มนั้นเพื่อนก็คือเขาจะเป็นโป่งแบบนี้เลยนะครับผมและอย่างล้ออันนี้เป็นตัวไหนนะพี่
ล้อที่เราเลือกเนี่ยครับ ตัวนี้เราเป็นแบรนด์ Stance นะครับเป็นล้อแท้
ครับพี่
USA นะครับ
ครับผม
เป็นตัวล้อ Flow Forming นะครับน้ำหนักค่อนข้างเบา
ครับ
แล้วก็ ล้อเนี่ยผมใส่มาเนี่ยรถหลายคันแล้ว สีค่อนข้างทนนะครับใส่มาเกือบ2 ปีแล้วแล้วก็สลับกันใส่
ครับพี่
นะครับก็ถือว่าเป็นล้อที่ขนาด 20 นิ้ว และน้ำหนักค่อนข้างเบาด้วยสำหรับตัวนี้
ครับ ครับผม อันนี้กว้างออฟยังไงนะพี่
ตัวนี้สเปคล้อหน้า 9 ครับหลัง 10 นะครับ
อ่าฮะ
สเปคออฟเซ็ตตัวนี้เราใส่อยู่ที่ 40 แต่คันนี้เราด้วยโป่งนะครับ เราได้ใส่อะแดปเตอร์เพิ่มหนุนขึ้นมาให้พอดีกับตัวล้อนะครับ
อ๋อให้มันยื่นออกมารับกระโปรงถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับให้พอดี
ครับผมและอย่างซีรีส์ยางอ่ะพี่วิทย์
ก็ยางเราใช้เป็นตัว Michelin Pilot Sport 4 นะครับ เป็นยางหน้า
อ่าฮะ
24 หลัง 27 นะครับ
อ๋อคือพิมพ์นิยมนะพี่เนาะขอบ 20ครับผมและอย่างช่วงล่างคันนี้พี่วิทย์
24535 ใช่ครับ ช่วงล่างเราใช้เป็นตัว H Drive นะครับ
ครับผม
เป็น H Drive Low Spec ตัวนี้เลย มันปรับนิ่มแข็งได้ ปรับสูงต่ำได้
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเซตที่แบบรถเครื่องไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ชุดโช้คที่ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้อีกหนึ่งทางเลือก
ครับผมก็กำลังดีนะพี่เนาะ
ใช่ดีมากครับตัวนี้
กำลังดีครับผมอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเบรกนิดหนึ่งนี่บอกเลยว่าพี่วิทย์เพิ่งไปเปลี่ยนมาเนาะพี่เนาะ
ใช่เพิ่งจะ เอาของเล่นมาเล่นเพิ่มคือจริงรถเราไม่ได้แรงหรอกครับ
อ่า
เราอยากจะอัพให้มันดูสวยขึ้น
ครับผม ครับผม
ก็ด้วยตัวเบรกเซรามิกตัวนี้เลยครับ
ครับผม
จานหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 395 นะครับ จานหลังก็อยู่ที่ 360
ครับผมอันนี้เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกของ AMG เลยนะเพื่อน
ใช่ ต้องบอกก่อนว่า
จานเป็นคาร์บอนเลยนะ
ต้องกล่าวก่อนว่าตัวนี้เบรกอะครับตัว C ตัว E เนี่ยครับ มันคือเบรกเนี่ยจะเป็นเซรามิกหน้าหลัง แต่เราเนี่ยเอาซื้อชุดของตัว
ครับพี่
C63 มาใส่
ครับ
มันจะได้ตัวเบรกที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นธรรมดานะครับ
ครับผม
แต่จะไม่ได้เป็นสีทองเซรามิกด้านทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ต้องแจ้งก่อน
ครับผม อ๋อมันต่างกันยังไงอะพี่
คือตัว E63 เนี่ยของเขาเดิมมาจะเป็นจานเซรามิกทั้งหน้าหลังนั่นเอง
ครับพี่
ถ้า C มันคือได้แค่หน้า
อ๋อ
ทางโรงงานเขาจะประมาณนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้นะเพื่อนนี่
สำหรับคนเล่นก็จะรู้กันว่าถ้าเป็นหน้าหลัง
อ๋อ
E เขาจะมีเซรามิกทั้งหน้าหลังเลย
ครับผมครับผมอันนี้ผมไม่เล่นผมก็จะไม่ทราบนะเพื่อนแต่ว่าจานข้างหน้าก็คือเป็นคาร์บอนเซรามิกเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องครับ
ครับผมราคาแพงไหมเนี่ยพี่ตอนได้มา
ก็ผมได้มาถือว่าไม่แพงครับ
อ่าฮะ
ก็อยู่ประมาณ 300,000 นะครับ ตัวจานและเบรกครับ
ครับผมก็ถือว่าไม่ได้สูงเกินนะพี่เนาะ
แต่ถ้าเบิกหน้าหลังตรงรุ่นน่ะ ก็เห็นอยู่ในกลุ่มในขับ ก็ปล่อยกันอยู่ประมาณ 400,000 ปลาย
ประมาณ400,000ก็ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเบิกมือหนึ่งอ่ะ
ๆใช่ โอ้แพงมาก
เกือบล้านนะเพื่อนตัว
แพงมากครับ
AMG Carbon Ceramic เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของแต่งเพิ่มนะเพื่อนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโลโก้นะพี่เนาะ
ครับ
V8 Bi-Turbo นะเพื่อนปกตินะแล้วก็นี่ก็จะเป็นครอบกระจกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะเพื่อนแล้วก็พวกมือจับตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะหลังคาอันนี้คือเรา
ครับ ครับ
wrap หรือว่ายังไงอะพี่วิทย์
ตัวนี้มาเป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อคือก็เป็นกระจกแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยมันก็ดูแบบคุมโทนดีนะเพื่อนขาวตัดดำเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่เบรกด้านหลังก็คืออันนี้ยังไม่ใช่จานที่เป็นคาร์บอนเซรามิกถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ เป็นตัวจาน C63 แต่เอามาใส่กันได้ครับ
อ๋อเป็นจานแบบธรรมดาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือเราก็สามารถอัปเกรดจานเป็นคาร์บอนเซรามิกก็ได้เนาะ
ได้ครับเขาต้องจ่ายเพิ่มสักเกือบ 200,000
โอ้โห
จานหลังนี่เกือบ 200,000
ครับผมถ้าเกิดเราจะเบิก เป็นจานคาร์บอนเซรามิกก็ถ้าตีราคารวมๆแล้วก็เกือบ500,000นะเพื่อนหน้าหลังนะอ่ะแต่ว่าอันนี้ยังเป็นจานธรรมดาอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูชุดท้ายอย่างด้านท้ายทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
ครับ ตัวชุดท้ายเราเป็นตัวนี้เราจะเป็นตัวไอตัวสไปเลอร์หลังเนี่ยจะเป็นตัว Brabus นะครับเราเลือกเป็นตัว
ครับพี่
Brabus เพราะว่ามันได้ความโหดขึ้นมา
ครับผม
ดูเยอะๆนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็จะดูเต็มๆหน่อยนะครับอยากให้เขาดูแบบออกอารมณ์แบบสปอร์ตนิดนึงนะครับ
ครับผม แล้วก็ไฟท้ายมีเปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่วิทย์เนาะ
ไฟท้ายเปลี่ยนเพิ่มมาครับตัวนี้ก็
อันนี้เป็นตัวไหนนะพี่
จริงๆก็เป็นของแต่งนะครับมันก็จะเป็นมีแบบมีไฟเล่นไฟวิ่งอะไรขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ่าฮะ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายใกล้นะเพื่อนก็คือเป็นโคม smoke เนอะพี่เนาะ
ครับเดิมมันเป็นสีแดงครับเราก็เปลี่ยนให้มันออกแบบสไตล์เพิ่มความดุดันกับตัวรถมากขึ้น
เป็นโคม smoke ครับพี่ครับพี่ ครับผมมัน ครับผมมันก็ดูโหดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะเพื่อนตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์เพิ่มนะเป็นคาร์บอนเนาะ
ครับ เส้นไฟนี่ก็จะมีไฟวิ่งขึ้นมา
ครับผม อ๋อจะมีไฟวิ่งด้วยโอเคโอเค
ใช่ครับแต่จริงๆต้องเป็น wrap ดำนะครับของเดิมมันเป็นสีแดง
ครับผม มันจะได้ดูโหดขึ้นนั้นเพื่อนแล้วก็นี่เลยเป็นกันชนเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นกันชนเดิมแต่ว่าอันเนี้ยเราเปลี่ยน diffuser ใหม่นั้นเพื่อนก็คือเป็นทรง Brabus เนาะก็เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยแล้วก็จะเป็นปลายท่อของ Brabus นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมไปดูนี่ ปลายท่อ Brabus นะประมาณนี้ชุดด้านหลังน่าจะประมาณนี้เนาะพี่วิทย์เนาะ
ใช่ครับสไปเลอร์ก็จะเป็นของแต่งดูแบบคือจริงๆตัวนี้เขาฮิตกันนะสำหรับตัวเบนซ์ที่ก็แบบแต่งแบบดูเยอะๆหน่อยก็จะเป็นแบบว่าบางคนก็จะมีตรง
ครับผม
curve ยกขึ้นมานิดนึงด้านนี้ครับก็แล้วแต่คนชอบแต่จริงๆอ่ะผมก็ติดไปลูกค้าขอซื้อ
ครับผม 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 ครับ
ในแรกผมติดเป็นทรง Brabus นะครับแต่ลูกค้าขอซื้อไปผมก็เลยเอาทรงนี้มาใส่แทนก่อน
อ่าฮะ ครับแล้วอย่างคันนี้ตัวดีเซลทำท่อไหมพี่
จริงท่อเนี่ยทำยากมากผมถามหลายสำนักแล้วบอกว่าทำกันไม่ได้แล้วก็
อ่าฮะ
ทำแล้วเสียงไม่ดังไม่เพราะ
อ่าฮะ
นะครับคือทำแล้วก็ไม่มีประโยชน์แถมมีไฟโชว์อีกต่างหาก
ครับผม ก็แสดงว่าคันนี้ยังเป็นท่อเดิมเนาะพี่เนาะ
ท่อเดิมอยากทำมากต้องเปลี่ยนรถอย่างเดียว
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มนะเพื่อนว่าจะมีของแต่งอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ปนั้นเพื่อนนี่ก็คือจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะเรามาดูภายในมีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่วิทย์
ครับ ภายในเรามีเปลี่ยนพวงมาลัยมานะครับ
พวงมาลัยเป็นคาร์บอน
แล้วก็
AMG เนาะพี่เนาะ
เดิมมาตรงไฟด้านนี้ครับ
อ่าฮะ
ไฟช่องแอร์นะครับก็จะเป็นไฟธรรมดา
ครับพี่ อ่าฮะ
จะเป็นตัวขีดธรรมดาแต่นี้เราเปลี่ยนเป็นตัวไฟของตัว
ครับพี่
อีกรุ่นหนึ่งมาใส่
อ๋อไอไฟนี้ที่มันปรับสีได้เยอะๆใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับผมครับผมมีพวงมาลัยหนึ่งชิ้นแล้วเพื่อนแล้วก็คอนโซลกลางจะเป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็เป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วอย่างลำโพงเดิมไหมพี่ Burmester เนี่ย
ก็ เปลี่ยนมาตัวนี้ก็จะหมุนได้นะครับ
อ๋อก็คือสไตล์เบนซ์เขาเนาะพี่เนาะจะเป็นไฟเยอะๆ
แล้วก็นี้ก็มีไฟด้วย <laughs> ไฟเยอะมากครับ
อ๋อจะเป็นไฟ อ๋อครับผมมีตรงนี้ด้วยนะเนี่ยที่เป็นคาร์บอนนะเพื่อนนี่ตรงนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วอย่างเครื่องยนต์เรามีทำอะไรไหมพี่วิทย์
ครับ ตัวเครื่องก็เดิมๆก็อย่างที่บอกมีจูน
อ่าฮะ
นะครับแค่มีจูน stage 1แล้วก็ปลดความเร็วครับ
ครับผม
การปลดความเร็วอันตรายที่ว่าเวลาเราใช้รอบสูงๆนะครับ
อ่าฮะ
เหมือนเครื่องยนต์เขาจะไม่กักไว้เลยเขาจะแบบอัดสุดมันก็อันตรายในการใช้งานแต่เราก็พยายามดูความร้อนตลอด
ครับพี่ ครับผม ครับผมคันนี้จูน Stage1มาแล้ว
ครับ
top speed ประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
ใช่ครับ จริงๆมัน260เลยครับผมทำได้คาตาเลยคือ260มันวิ่งได้มันลากไปได้เรื่อยๆครับ
อ่าฮะ ครับผมครับผมเกียร์ยังเดิมอยู่เนาะพี่วิทย์เนาะ
มันลากได้ถึง ใช่เดิมๆครับ
เกียร์เดิมอยู่ครับผมได้เลยพี่วิทย์คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะพี่
คันนี้เหรอโอ้ของแต่งเหรอไม่ได้รวมเลยนะฮะว่าของแต่งเท่าไหร่
คร่าวๆให้ผมได้ไหมพี่กี่แสน
น่าจะมาสัก 3-4 แสนนั่งได้นะเบรกก็300,000ก็ 500,000ได้ประมาณ
เบรก 300,000 เฉพาะล้อกับตัวยางก็น่าจะล่อไปหลักแสนแล้วนะพี่เนาะแสนนิดๆแล้ว
แสนนิดๆล้อยางแสนนิดๆนะครับ
ครับผมแล้วก็แปลงพวกด้านหน้าเป็น E63 อยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลยพี่เวฟวันนี้ขอมากพี่ขอมาครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ นี่นะเพื่อนวันนี้เราก็พาทุกคนมาดูนะนี่เจ้า Benz E-Class นะถ้าเกิดใครชอบหรือว่าใครขับรุ่นนี้อยู่ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะเพื่อนคันนี้ก็ด้านหน้าจะทำเป็น E63 หมดเลยแล้วก็ด้านท้ายจะเป็นกันชนเดิมเนาะแต่ว่าก็มีเปลี่ยน diffuser นั้นเพื่อนให้เป็นตรงทรง Brabus นั้นเพื่อนแล้วก็คันนี้จูน Stage1 มานั้นเพื่อนเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรก็กดติดตามกันมาเยอะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย